สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ก็ มาแนะนำนะ พระดีอันนี้ดีพิธีใหญ่พิธีดี นะของวัดช้างให้อีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้เขาเรียกว่านะครับเป็นพระที่ เขาเรียกว่าเนื้อว่านมหามงคลนะโอ้โหแค่คำว่าชื่อเนื้อว่านมหามงคลเนี่ย มันก็อยากจะเก็บแล้ว ถือว่าต้องมีกรรมวิธีในการสร้างหรือว่าในการ ผสมมวลสารผสมเนื้อว่านนี่ผมว่า คงไม่ธรรมดาถึงตั้งชื่อแบบนี้ นะเป็นของวัดช้างให้เลยนะครับนี่ออกจากวัดช้างให้โดยตรงเพื่อนๆจำพิมพ์จำหน้า ให้ได้นะเนี่ยกล่องเขาจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆดูกล่องก่อนนะ กล่องจะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหมพระเนื้อว่านมหามงคลนี่กล่องเขานะนี่ผมแกะจากกล่องมาให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะ ถ้ากล่องแต่ตอนนี้มันมีมูลค่าแล้วล่ะนะหลักพันกลางละหลักพันต้นมัน พันกลางใครเก็บก็เก็บเลย เจอที่ไหนต้องนิมนต์ท่านกลับวัดเจอที่ไหนต้องนะต้องเก็บทันที พระพวกนี้มัน นะครับคงไม่ได้สร้างกันมากมายอะไรเป็นหลักหมื่นหลักแสนหรอกน่าจะเป็นหลักพัน พันกลางด้วยซ้ำไป นะพระดีอย่างเงี้ย นะครับมวลสารสุดยอดอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าเนื้อว่านมหามงคล คำว่าชื่อพระนี่ก็ถือว่าเป็นมงคลเป็นเกียรติเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย ถ้าเราเจอเราต้องรีบเก็บเราเจอเราต้องรีบนะสะสมไว้เลย หรือจะเอามาขึ้นคอห้อยคอก็ถือว่า นะ เชื่อ ได้เลยว่ามีพุทธคุณคุ้มครองเราให้คลาดแคล้วปลอดภัยอันตรายต่างๆแน่นอน นะครับ แต่ก่อนจะมาดูพระรายละเอียดพระกันเพื่อนๆนะเรามาเล่ากันต่อว่า อีกไม่กี่วันเพื่อนๆก็จะเห็นไหมหรือว่าอาจจะมีการ นะ ไล่นายกหรือการยื่นถอดถอนคือความวุ่นวายเนี่ยผมเห็นแล้วแบบว่ามันก็จะมาในแนวแบบคล้ายๆกัน นะยุคไหนยุคไหนการกระทำพวกนี้มันก็เกิดมาคล้ายๆยุคกปส.ก็เหมือนกัน นี่มายุคของคปท.กับเพื่อนกับก็กลุ่มเดียวกันลักษณะคล้ายๆกัน แล้วถามว่าประเทศมันจะเป็นยังไง อันนี้ขอเข้าการเมืองนิดหนึ่งเพื่อนๆบางที ด้วยความเป็นคนไทยนะผมคนหนึ่งกับเราก็คนไทยนะอะไรที่มันไม่ควรที่จะต้อง ทำร้ายหรือทำลายกันถึงขนาดว่า เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ย นะ มันก็ควรจะเลิกควรจะละกันนั่นแหละ อายุก็แต่ละคนแต่ละคนมาก็หน้าเดิมๆคนเก่าๆกลุ่มเดิมๆกลุ่มเก่าๆพฤติกรรมก็เดิมๆเก่าๆ ไป พรรคโน้นนะไปยื่นพรรคนี้ ไปกดดันแบบโน้นกดดันแนวเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆเนี่ยครับสิ่งที่มัน เกิดขึ้นกับประเทศเราอ่ะ มันไม่ใช่แค่ยุคนี้ ยุคไหนก็เหมือนกัน นะยุคจะมาเป็นขนาดมาจาก นะ ทหารปกครองอย่างยุคของคสช.ก็เหมือนกันก็มานั่งไล่นั่งประท้วงแต่ว่าคนละกลุ่มเอาละผมว่าประเทศนี้มันจะอยู่ด้วยกันแบบว่าสงบสุขคงจะไม่มีแน่นอนในชาตินี้ ถ้ายังมีกลุ่มเก่าๆคนเก่าๆพฤติกรรมเดิมๆทำกันอยู่อย่างเงี้ย เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะการไม่เปลี่ยนแปลงนะการไม่เปลี่ยนแปลงความคิดการไม่ รู้จักการให้อภัยทานกันไง เรามีแต่ความผูก จิตคิดนะริษยาอาฆาต เราไม่รู้จักการให้อภัย สิ่งที่มันจะตามมากับระบอบหรือระบบของประเทศเราคืออะไร ก็คือทำให้ นะประเทศเราดูด้อยค่าไป ดูมันมีปัญหาคนก็เขาก็จะไม่เข้ามาเที่ยวนักท่องเที่ยวก็ไม่กล้าที่จะเข้ามา เพราะเกิดมันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเขาก็กลัวในเรื่องของ ความปลอดภัยถูกไหมเนี่ยคือความสูญเสียไง นะ ประเทศเราเสียโอกาสแบบนี้เยอะมากผมจะบอกให้เพราะไอ้การที่แบบมันเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมีแบบประท้วงมีการแบบว่าด่ากันโอ้โหดิสเครดิตผู้นำเอาเป็นเอาตายกันให้ได้อะนะถามว่าถ้าเกิดมันมี เรื่องอย่างนี้วุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยคนทำงานบริหารประเทศเนี่ย มันจะมีความสุขเหรอมันจะมีกำลังใจหรือมันจะมีพลังในการทำงานน่ะ นะครับ มันก็จะเป็นวังวนอย่างเงี้ยเอาถ้าว่าอ่ะคุณไล่ยุคนี้ไปเอารัฐบาลนี้ไป นะ พอมีรัฐบาลมาไอ้คนกลุ่มที่เป็นรัฐบาลเก่าเนี่ย มันก็มานั่งไล่คุณอีกทีหนึ่งมันก็จะไม่จบไม่สิ้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยประเทศไทย ลองคิดให้ดีๆนะครับกลุ่มที่คนที่จะสร้าง นะวาทกรรมสร้างขบวนการในการไล่คนโน้นไล่คนนี้ไล่ดีจังเลยอ่ะ ชีวิตนี้บางทีในกลุ่มที่มองเห็นแต่ละคนแต่ละคนผู้นำไอ้ที่มาประท้วงหรือมาไล่รัฐบาลก็เหมือนกับคนหน้าเดิมๆวิธีคิดเดิมๆจะเอาอะไรกันนักกันหนาจะอยากจะชนะอยากจะอาฆาตมาตร้ายกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ คุณทำของคุณนะคุณสะใจผมบอกคุณอาจจะแบบมีรายได้ด้วยคุณมีคนสนับสนุนคุณมีเงิน กินเงินใช้อยู่ แต่ประเทศของคุณที่มันบอบช้ำลูกหลานของคุณนี่ต้องมารับกรรม ต้องลำบากนะคิดดีๆเนี่ย ไอ้เรียกร้องให้เขายุบสภาให้เรียกร้องให้มี นะลาองค์ลาออกนั่นแหละมันการทำลายระบอบประชาธิปไตยการทำลายระบอบการบริหารประเทศ คุณรู้ไหมว่าเลือกตั้งแต่ละทีต้นทุนคุณต้องใช้เท่าไหร่ ทำไมไม่อดทนให้มันอยู่ครบเทอม4 ปีอะจบเลือกตั้งใหม่4 ปีจบ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่ายุบสภาโอ้โหทีนี้ขบวนการทำงานน่ะกระบวนการที่มันจะต้องนะสร้างเครดิตให้กับประเทศตัวเองให้คนอื่นเขายอมรับเราเนี่ยในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เขาจะได้ดูเราว่า4 ปีเลือกตั้งทีเหมือนอเมริกาไงถึงจะเขาจะยังไงคนละภาคคนจะยังไงเขาก็อดทนได้ เนี่ยเขาเรียกว่านี่คือคนพวกนี้เขาจิตใจวุฒิภาวะเขาสูงประชากรของเขาอ่ะเขาไม่ออกมาเย้ยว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 เป็นรายวันรายเดือนรายปีเหมือนประเทศเรา ถูกไหมเพราะเลือกตั้งทีนะมันต้องใช้เงินมันต้องใช้บุคลากรมันต้องโอ้โหหลายอย่าง การที่บังคับให้นายกหรือให้ใครลาออกให้ใครยุบสภาอย่างเงี้ยมันเป็นการบีบบังคับ คุณทำกันเพื่ออะไรกันนะมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับสังคมรวมของประเทศเลยคุณเข้าใจไหม ส่วนที่คุณทำเนี่ยเขาก็เห็นส่วนของคุณไปไม่มีมากหรอกแต่ผมว่าส่วนใหญ่ 80-90% น่ะ เขาไม่เห็นด้วยหรอกครับ เขาไม่ชอบขบวนการวิธีอย่างนี้แต่เขาไม่แสดงออกเพราะเขาไม่อยากวุ่นวายเขาไม่อยากยุ่ง นะชีวิตทุกคนมันก็ต้องดำเนินการด้วยการทำมาหากิน นะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองแต่พวกคุณไม่ต้องทำอะไรคุณมีข้าวกินคุณมีแรงคุณมีเงินออกมาประท้วงออกมาด่าออกมาว่าคนนู้นคนนี้เขา จะเอาเป็นเอาตายกันให้ได้ นะเนี่ยฝากไว้เพื่อนๆผมก็ด้วยการที่แบบว่าเอ้ย นะเห็นประเทศเรามานะเห็นมาหลายยุคหลายสมัยแล้วอายุก็60แล้วเห็นมาหลายยุคหลายก็จะเป็นแบบนี้นะอีหลอบเดิมทำแบบเดิม คนก็คนกลุ่มเดิมๆนะ ผมเห็นกลุ่มพวกนี้ตั้งแต่อายุยังหนุ่มๆจนแก่แก่พอๆกับผมอ่ะ บางคนก็มากกว่าผม นะครับ มันก็วังวนอยู่แบบนี้แล้วประเทศเรามันจะไปยังไงแล้วลูกหลานเราจะอยู่กันยังไง ประชาธิปไตยคุณก็ไม่เอาก็ไปเรียกร้องให้ปฏิวัติพอปฏิวัติมาคุณก็ไม่เอาปฏิวัติคุณก็มาไล่เขาคุณก็มาด่าเขาไอ้ตกลงนี้พวกคุณต้องการอะไรกันแน่ ฮะ ถูกไหมลองคิดดูดีๆนะครับเพื่อนๆโอเคอ่ะดู นะเอามา พูดไปแล้วก็มันการเมืองนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับดูนะดูพิมพ์เห็นไหมเนื้อจะออกดำๆอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นไหมนี่ อันนี้คือเอกลักษณ์ของหลวงปู่ทวดที่ออกจากวัดช้างให้นะเขาจะมีตัว นะโมโพธิสัตว์ตัวเขาเรียกว่าหลังยันอย่างเงี้ยถ้าเป็นเหรียญก็เหรียญหลังยันอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นพระกดพิมพ์ ด้วยเครื่องเห็นไหมการกดพิมพ์ด้วยเครื่องมันก็จะมีการปริ้นมีเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ย นะความเรียบตึงความแน่นมันก็ดีกว่าการกดด้วยมือถ้ากับว่าพระอย่างเงี้ยก็อาจจะสร้างไม่นาน 20-30 ปีประมาณอย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดูจำพิมพ์ให้ได้นะจำพิมพ์ให้แม่นๆนะเห็นไหมเพื่อนๆดูกล่องเห็นไหม เนื้อว่านมหามงคลเห็นไหมครับอย่างเงี้ยกล่องเป็นแบบนี้นี่ผมแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยการเก็บพระระดับ 20-30 ปีนี้ก็ไม่ธรรมดาถือว่าเราได้มานานนะครับเก็บ นะเก็บตั้งแต่อายุ 10-20 ตอนนี้ผมก็ 30-40 ปี ถือว่าเป็นพระที่มีอายุแล้วและเป็นพระดีนะครับโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนๆสวัสดีครับ